สวัสดีครับนะฮะก็ พบกับรายการนะฮะ เก่ารีวิวนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็เป็นการรีวิวของเล่นนะฮะนี่ฮะ ให้ดูเลยนะฮะว่าเป็นตัวอะไรนะครับผม หลายคนก็อาจจะเดาออกได้ว่า มันคือฮิบิกินั่นเองนะครับผม วันนี้ที่เราจะมารีวิวนะฮะก็เป็นเซตที่เกี่ยวกับฮิบิกินะครับ ฮิบิกิก็เป็น ต้องรีวิวเบาๆนะฮะตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆแล้วเดี๋ยวข้างบ้านจะโวยเอานะฮะ ก็ ฮิบิกิก็เป็น ไรเดอร์นะครับผมที่ ต่อจากอะไรนะ อะไรนะ มันต้องท่องอะคุกะอากิโตะริวคิไฟเบส ต่อจากเบสนะครับแล้วก็ ไปคาบุโตะนะฮะก็เป็น ซีรีส์ที่เกี่ยวกับ การเล่นเครื่องดนตรีเป็นหลักนะฮะ ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ดูเป็นรายการเซิร์ฟนะดีเจนะพูดเบาๆนะฮะ เดี๋ยวขอโฟกัสแป๊บนี่ฮะ เป็นไกอา Memory นะฮะฮิบิกิ นะครับผม เรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่า ฮะเห็นไหม ฮิบิกินะฮะก็ ตีกลองนะครับผมก็พระเอกก็ใช้กลองเป็นหลักนะฮะ การต่อสู้ดีไซน์ก็เป็น มาจากยักษ์นะฮะนะครับผม ฮิบิกินะฮะ ก็ จะมี sound ทั้งหมดตัวนี้จะเยอะกว่า memory อื่นนะฮะถึง5 sound ด้วยกัน1นะฮะ2ก็เป็น sound แปลงร่างนะ3ก็เป็น sound แบบดึงนะฮะ4นะครับผม ก็เป็น5นะฮะ4ก็เป็นเสียงเหมือน เล่นเครื่องดนตรีเป่านะครับผม แล้วก็5ก็เป็นเสียง กีตาร์หรือเปล่า2ฮะ3 4ฮะ ก็มีถึง6เสียงด้วยกันนะครับผมก็ เดาผิดกันเลยทีเดียวนะฮะมี6เสียงนะครับผม วันนี้ก็เป็นการรีวิวเซตฮิบิกิเหมือนเอามาพูดคุยกันนะฮะก็ สำหรับใครที่ชอบเซตนี้ก็ไปตามเก็บกันได้นะฮะก็ นี่ครับอันนี้มาเป็น รุ่นของตัวดีเคดเลยนะครับ ใช่ ที่มาเป็นไรเดอร์ครบ 10 ตัวนะฮะ แล้วก็นี่ก็เป็นหัว มด นะครับผมแล้วก็ไกอาเมมโมรี่นะฮะก็เป็นของสะสมเล็กๆน้อยๆของผมด้วยแหละนะฮะเอามาพูดคุยกันครับผมช่วงนี้ก็ผมก็ ฝึกงานนะฮะ TJ.Tho ก็ฝึกงานทำงานก็อาจจะไม่ได้มีเวลามารีวิวของเล่นนะฮะ ถึงฝึกถึง 3 เดือนด้วยกันนะครับผมก็ เป็นเกี่ยวกับพวกนิวมีเดียนี่แหละฮะก็เลยเอ็นเอียงเวลาไปทางด้านนั้น มากซะหน่อยนะฮะ ที่ส่งแล้วก็มาถึง 4 ปีแล้วครับผมก็ อย่างในตัวอย่างที่ผมได้ทำคลิปไปนะฮะก็สามารถไปดูกันได้นะฮะผมก็ ลงคลิปไว้นะฮะว่าจะแจกสวิตช์นะฮะเป็น รุ่นเคลียร์ใสนะครับแบบพิเศษก็คือต้องหยุดพักโปรเจกต์กันไว้ก่อนแต่ว่าแจกแน่นอนนะครับผมสำหรับใครที่สนใจ ช่องผมก็กดติดตาม Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามข่าวกันได้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆนิดหน่อยนะฮะก็มีงานเยอะนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมขอไปนอนนะฮะพรุ่งนี้ฝึกงานต่อนะครับผมไปเลยครับ สวัสดีครับ TZoneTV ขอบคุณนะฮะสำหรับการติดตามรับชมนะ4 ปีด้วยกันนะฮะก็จะมีปีๆต่อไปนะฮะอยู่ด้วยกันไปนะครับผมสวัสดีครับ